สวัสดีค่ะ เกษตรสวนหลังบ้านมาอีกแล้วนะคะ หลังจากที่เราตัดหญ้าตรงบริเวณทางเข้าสวนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ก็จะเริ่มนี่ค่ะ มาทางฝั่งซ้ายฝั่งขวานะคะ ก็เริ่มต้นที่แถวแก้วมังกรของเราก่อนนะคะ หญ้าถ้าสูงกว่านี้ก็ตัดยากนะคะ สูงขนาดนี้ก็กำลังตัดพอดีค่ะ แต่ก่อนเราจะไปตัดเราก็จะถ่ายให้ดูก่อนนะคะว่าบริเวณแถวแก้วมังกรของเราเนี่ยมันเป็นยังไงนะคะ หลังจากที่ลูกสุกตอนนั้นที่ดกๆนะคะ เราก็ได้ทำการเก็บไปเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็จะเหลือแต่ลูกเขียวนะคะ บางลูกก็กำลังโผล่ขึ้นมา บางลูกก็ใหญ่กว่าไข่ไก่แล้วนะคะ ก็อีกไม่นานมันก็จะแดงค่ะ หญ้าก็รกแบบนี้นะคะ ก็อาศัยตัดอย่างเดียวค่ะที่สวนนะคะ เป็นปุ๋ยพืชสดค่ะ ยิ่งตัดเราก็ยิ่งได้ปุ๋ยนะคะ เราอย่าไปซีเรียสว่ามันรกมันอะไรนะคะ นี่ค่ะ นี่เขากำลังโผล่เลยนะคะนี่กำลังเป็นดอกเท่าหัวนิ้วโป้งได้อะค่ะ ก็เยอะเหมือนกันนะคะกำลังโผล่ขึ้นมานะคะ เป็นตุ่มเป็นตุ่มขึ้นมานะคะ แต่ที่กำลังเขียวนะคะ ก็เยอะเหมือนกันค่ะ นี่ก็กำลังโผล่ขึ้นมาเหมือนกันนะคะเนี่ย ก็มีทั้งสีขาว เนื้อสีขาวอะค่ะ แล้วก็เนื้อสีแดงนะคะ นี่ อันนี้ก็เริ่มโผล่เหมือนกันค่ะ อันนี้ติดมาแล้วเป็นลูกสีเขียวแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นเนื้อสีขาวนะคะ ที่ปลูกไว้นานๆ 2-3 ปีนี่ก็มี2แถวนี้นะคะ ก็ประมาณเกือบ10 เกือบ20 กอ 20 ต้นได้นะคะ แต่ปลูกแค่นี้ก็กินไม่หมดนะคะ ก็อาศัยแจกเพื่อนบ้านเหมือนเดิมค่ะ นี่ค่ะ ลูกนี้ก็ใหญ่กว่าฝ่ามือแล้วนะคะเนี่ย แต่รอเขาแดงอยู่นะคะ ก็ปลูกไปเรื่อยๆค่ะ ผสมผสานกันไป ได้กินอย่างละนิดอย่างละหน่อยก็ได้กินตลอดทั้งปีเลยนะคะ ปีหนึ่งเนี่ยได้กินผลไม้หลายอย่างอยู่ค่ะ นี่อันนี้ก็โผล่ขึ้นมาแล้วนะคะ อันนี้จะเป็นที่เห็นตุ่มเขาแดงๆอย่างนี้นะคะ ก็จะเป็นเนื้อสีแดงนะคะ สังเกตว่าตรงบริเวณ ที่มันเป็นตรงเปลือกเขาเนี่ยค่ะ ตรงเนี้ยมันจะมีขอบ ตรงขอบมันจะเป็นสีแดงๆ อันนี้คือเนื้อสีแดงนะคะ แต่ถ้าเป็นเนื้อสีขาวเนี่ยมันจะไม่มีนะคะ มันจะไม่มีสีแดงนะ เนี่ยแบบนี้นะคะ เป็นเนื้อสีขาวนะคะ มันจะไม่มีขอบแดงตรงเปลือกมันเนี่ยค่ะ แต่ว่าสีแดงก็ปลูกไว้แค่ไม่ถึง 5 ต้นนะคะ แต่ลูกเขาจะเล็กกว่าสีขาวนะคะ เนื้อสีแดงนี่ปลูกยากค่ะ ดูแลยากนะคะ แต่ว่ารสชาติเขาดี ดีและหวานกว่าเนื้อสีขาวค่ะ ในส่วนตัวนะคะ คิดว่านะคะ นี่ค่ะกำลังตุ่มเป็นตุ่มขึ้นมาเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เนื้อสีแดง แต่ว่าลูกเขาจะเล็กนะคะ ลูกเขาไม่โตเท่าสีขาวค่ะ ที่สวนนะคะ ก็ปลูกแบบธรรมชาติปลอดสารนะคะ เพราะเราอาศัยปลูกกินเป็นหลักนะคะ ไม่ได้ปลูกเพื่อการค้าขายนะคะ นี่ค่ะ หลังจากที่เราตัดหญ้าไปเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะดูโล่งๆหน่อยนะคะ นี่ค่ะ ก็จะดูโล่งสบายตาหน่อยค่ะ โดยเฉลี่ยก็จะอยู่ประมาณ 2 อาทิตย์นะคะ ต่อรอบหนึ่งที่เราจะต้องมาตัดหญ้านะคะ วันหลังก็ต้องเป็น วักหน้าฝั่งหน้าอีกนะคะ ก็จะไปฝั่งมะละกอฮอลแลนด์นะคะ วันหลัง แต่วันนี้ก็ พักยกไว้แค่แถวแก้วมังกรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ วันนี้ภารกิจของเรานะคะ แล้วยังไงพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ